ผมชื่อสุรศักดิ์ นามสกุลเพิ่มผลนะครับ จริงๆไม่ใช่คนจังหวัดเลย ผมมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหาร ผมมาอยู่เมืองเลยปีสามศูนย์ ย้ายมาจากจังหวัดอุดร มาเป็นอาจารย์ ในฐานะ ครูกศน อาจารย์หนึ่งระดับสาม หลังจากเรียนจบปริญญาโทแล้วก็ มาที่เลย ชื่นชมจังหวัดเลยตรงที่ว่า มันมีความสงบ ความร่มเย็น ไม่พลุกพล่าน คนที่นี่เป็นคนจิตใจที่ดีงาม ผมก็เลยมาขออาศัยข้าวแดงแกงร้อน อยู่ที่นี่ ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาครับ เป็น คนพื้นบ้าน เป็นลูกบ้านนอก เป็นลูกครูบ้านนอก ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่ผมโชคดีตรงที่ว่าผมมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ มีคุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนมาดี พ่อแม่บอกว่า ถ้าเผื่อได้ ขี่ช้างตั้งโฮมเป็นพญา อย่าสิลืม ชาวนา ผู้ขี่ควายค่อนกล้า ก็เรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษานอกโรงเรียน ทั้งปริญญาตรีปริญญาโท และการที่อยู่ในมหาวิทยาลัย สี่ปีหกปีเนี่ย ทำให้ผมได้รับการบ่มเพาะให้เห็นคุณค่าของคนที่ ด้อยโอกาสกว่าเรา ก็จึงตั้งปณิธานและตั้งใจว่าถ้าเรามีโอกาสทำงานรับใช้บ้านเมืองแบบไหนก็แล้วแต่ ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่ งานผมเนี่ยเป็นงานการศึกษานอกโรงเรียน ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับการให้โอกาสคนที่ไม่มีความรู้ คนที่มีโอกาสทางการศึกษาน้อยๆ ได้มีโอกาสได้เรียน ทั้งการศึกษาพื้นฐาน เรื่องอาชีพ เรื่องทักษะชีวิตต่างๆ อันนี้คือหลักของกศน.
ผมเป็นคนผูกพันมากับ ชนบทนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เมื่อก่อนผมไปไร่ไปนา กับพ่อกับแม่เนี่ย ผมจะเห็นความอุดมสมบูรณ์เห็นข้าว ข้าวปลาอาหารพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยความที่คนเนี่ย ไม่ทำมาค้าขาย แต่เขาทำมาหากินมันก็เลยไม่อดไม่อยากการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเอื้ออาทรเนี่ยมันมีให้กันในสังคมสมัยเดิมสูงภาพเหล่านี้มันติดตาพอผมมาทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกศนเนี่ยผมจะว่าเรื่องแนวความคิดเรื่องของศาสตร์ของพ่อศาสตร์ของพระราชาโดยเฉพาะศาสตร์เรื่องหลักการชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย จึงเป็นศาสตร์ที่คนไทยควรนำพาใส่ หัวอย่างยิ่งเลย ผมจะคิดว่าเออถ้าเราทำกับใครไม่ได้เนี่ยเราก็มาปฏิบัติกับตัวเองเป็นมรรคเป็นผลเอากับครอบครัวเราซะก่อนดีไหมท่านเองที่ที่คิดครับ เรื่องสวนผมนะครับผมกับลูกพากันตั้งชื่อว่า สวนลุงทุยผมมีความฝันอย่างหนึ่งว่าผมอยากมีที่ดินสักแปลงหนึ่งเพราะในชีวิตนี้ผมไม่เคยมีมรดกทรัพย์สิน จากพ่อแม่มาเลยคือเราไม่เอาเราได้รับการศึกษามากกว่าใครๆ เราก็ฝันว่าอยากมีที่ดินสักแปลงหนึ่งซึ่งทำ ไร่นาสวนผสม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ในหลวงเนี่ยบอกว่าให้เราปลูกพืชหลายๆอย่าง อย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ศาสตร์พระราชาเรื่องแรกเนี่ยก็คือศาสตร์เรื่องดิน ใช่ไหมครับในสวนผมสิบสามไร่เนี่ยผมจะอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ย ตามศาสตร์ของพ่อ อย่างเช่นการปลูกแฝกการปลูกใช้ปุ๋ยพืชสดการใช้ปุ๋ยหมัก การบำรุงดินด้วยวิธีการต่างๆที่พ่อสอนเรา โดยที่ไม่รังแกดิน เราเคารพพระแม่ธรณี เราจะไม่เอาเคมีเข้าไปใส่ดินอย่างเด็ดขาด ศาสตร์ที่สองก็คือศาสตร์เรื่องน้ำ พระองค์ท่านคิดเรื่องน้ำเรื่องการลักน้ำแก้มลิงอะไรต่างๆ ในสวนผมเนี่ย ก็อาจจะไม่จำลองสิ่งเหล่านี้เอามาใช้เท่าที่เราคิดว่าเอามาใช้จริงไม่ใช่มาแสดงนะครับมาใช้ให้เกิดมรรคเกิดผลเป็นรูปธรรม ศาสตร์เรื่องป่าไม้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ซึ่ง พระองค์ท่านบอกว่าไม้ใช้สอย ไม้เชื้อเพลิง ไม้ที่ใช้ในการ ใช้พลังงานใช้สอยสิ่งก่อสร้างแม้กระทั่งไม้ที่เป็นสมุนไพรแล้วก็ควรจะมีไม้เหล่านี้ไว้ในสวนเรา ศาสตร์เรื่องของ พลังงาน พลังงานดวงอาทิตย์ พลังงานลมพลังงานแดดพลังงานจากชีวมวลพลังงานจากมูลสัตว์และที่สำคัญศาสตร์อย่างหนึ่งที่ต้องเอามาใช้ในวิถีชีวิตประจำวันก็คือศาสตร์การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อะไรก็แล้วแต่ที่ทำด้วยเหตุด้วยผล ที่ทำด้วยความพอประมาณการทำแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วเราเรียนรู้คู่กับคุณธรรมตลอดเวลาเนี่ย ต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันในการบริหารจัดการในการสร้างครอบครัวเราอย่างต่อเนื่องชั่วลูกชั่วหลาน จริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะอายุสั้นนะ ผมก็คาดคะเนว่าพ่อแม่คุณพ่อผมแปดสิบสามคุณแม่ผมแปดสิบเก้า ผมก็ได้สักแปดสิบห้าน่าจะได้ก็คิดกันเล่นๆแต่ว่าพอมาถึงคราว ที่มัน หน้าสิวหน้าขวานจริงๆเนี่ยผมเจอมะเร็งโรคร้ายที่มันก็เป็นโรคร้ายจริงๆอ่ะ ก็ทำให้ผมเออชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนักเนาะ ผมก็เลยคิดเรื่องของการตายมาศึกษาเรื่องการตาย มันเป็นเรื่องธรรมดานี่หว่าผมก็ ผวังไปสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พอตั้งสติได้ผมก็รู้ว่าผมต้องเตรียมตัว ตายก่อนตายแล้วล่ะ เอาละตายพรุ่งนี้วันนี้ผมก็พร้อมนะครับวันที่ท่านดูผมในวันนี้ผมอาจจะนอนอยู่ในโลงศพก็ได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ท่านพระท่านสอนให้เตรียมตัวก่อนตาย ให้ตายอย่างสงบ สันติสง่างาม ถ้าจะตายทั้งทีผมก็อยากจะให้การตายของเราเนี่ยมันทำให้หลายๆคนได้ตื่น หลักคิดในการจัดงานของผมมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง คือเรื่องราวของการเคารพในวิถีชีวิตของชุมชน จัดงานศพที่เลยก็ต้องเคารพในวิถีของคนเลยแต่เราก็ไม่ดำเนินการทุกอย่าง เราจะไม่ทำในสิ่งที่เคยแต่เราทำในสิ่งที่ควรเป็นแบบอย่าง หลักการที่สองก็คือเรื่องราวของ การที่จะ ทำให้งานศพเป็นอุทาหรณ์สอนผู้คน นะครับ แล้วก็ใครมางานศพเนี่ยขอให้มีความสุขกลับไปอันที่สามก็คือเรื่องราวของการทำให้เราได้สร้างนวัตกรรมทางสังคมที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆทางสังคมที่ดี เช่นรีด ที่ใช้งานศพเนี่ย ผมก็จะบอกกล่าวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องว่า ขอเป็นต้นไม้ได้ไหมครับ ต้นไม้แบบไหนก็ได้ไม่ต้องใช้สตังค์ซื้อก็ได้ เรายังทิ้งประเพณีหรีดไม่ได้เนี่ยเราก็ขอเปลี่ยนเป็นต้นไม้ได้ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งศพ ตายหนึ่งคนเนี่ยได้ต้นไม้ร้อยต้น ถ้าตายสักสิบคนก็ได้พันต้นแล้ว โลกมันคงเขียวขจีอย่างน่าชื่นใจ และที่สำคัญพันไม้ดีๆเนี่ยเราเอามาแลกเปลี่ยนแจกจ่ายกันงานนี้ได้ไหม ในรีดเนี่ยนะครับ งานศพคุณแม่ผมที่อุบลเนี่ย ผมได้ข้อคิดที่ดีตรงที่ว่า พระเณรไม่ได้เป็นภาระ ในการจัดการกับหรีดที่มีอยู่หลายร้อยพวงท่านเจ้าอาวาสไปสวดพระอภิธรรม สวดไปท่านก็มองต้นไม้ไป พอเสร็จงานสวดท่านว่าอาตมาขอจองต้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจ พอเสร็จงานศพปุ๊บเนี่ยมีรถปิกอัพของโรงเรียนของวัดของโรงพยาบาลหลายสิบคันมาจอดรอรับต้นไม้ไปปลูก มันเป็นภาพที่น่าชื่นใจ เสร็จแล้วประธานก็ไปปลูกต้นไม้เป็นสิริมงคลให้ครอบครัว นอกจากต้นไม้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่มีประโยชน์อย่างเช่นเป็นรีดยาสามัญประจำบ้าน รีดหนังสือดีๆ รีดอะไรรีดอุปกรณ์กีฬา รีดอุปกรณ์การเกษตร รีดพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวดีๆพันธุ์ข้าวเมืองเลยเนี่ยดีๆเยอะเอามาเป็นรีดได้ไหมครับแต่ว่าต้องมีสตอรี่ให้เขารู้หน่อยนะครับว่านี่ข้าวอะไรนี่ต้นไม้อะไรนี่คุณค่าอย่างไรมันถึงจะทำให้คนอยากได้แล้วเรามีประโยชน์มากขึ้น เราถึงจะสวนกระแสที่เคยทำไว้ได้ ของที่ลึกเนี่ย ก็อยากให้เป็นดีๆผมเตรียมไว้แล้วครับงานศพผมเนี่ยผมก็เตรียมพันไม้เมล็ดพันธุ์พืชที่ดีๆเพิ่นผมทำงานที่วัดยาน ศูนย์ฝึกอาชีพเกษตรกรรมวัดยานสังวราราม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีเมล็ดพันธุ์ดีๆเยอะเลยนะครับเราอนุรักษ์และส่งเสริมพัฒนาไว้ เมล็ดพันธุ์พวกนี้ขยายพันธุ์ได้นะครับ ซึ่งก็สอนคนเรื่องของความมั่นคงด้านอาหาร ทุกวันนี้เราซื้อเมล็ดพันธุ์จาก ร้านค้า ซึ่งเอาไปขยายพันธุ์ไม่ได้นะเขาทำ จี เอ็ม โอ เขาทำหมันมันไว้ เพราะเขาต้องการขายตลอด เป็นการผูกขาดทางการค้าซึ่งน่าอเนจอนาถมาก ก็ทุกอย่างก็อยากจะให้มันสร้างสรรค์สังคม ให้คนได้ข้อคิด นะครับ ให้เรารู้สึกมีสติ ตายอย่างสงบ สันติสง่างาม และตายแบบไม่ต้องกังวลทั้งสิ้น ผมก็คิดว่าผม ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ